เพื่อนๆครับ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลประธานคณะก้าวหน้าได้พูดในรายการโซบะทอล์กว่า รัฐบาลชุดนี้ยังไงก็อยู่ยาวครบ 4 ปี แม้จะขัดแย้งกันขนาดไหนก็เคลียร์กันได้ เพราะหันไปเจอก้าวไกลที่พร้อมเลือกตั้งทุกวัน ไอ้พรรคการเมืองที่พร้อมจะเลือกตั้งทุกวันนี่มันน่ากลัวจริงๆนะครับ อย่างพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับเพื่อนๆ หลายท่านบอกว่ายังไงเขาก็ต้องทะเลาะกัน เพราะนโยบายแตกต่างกันเยอะ แต่ผมเชื่อว่า ต่อให้เขาขัดแย้งให้ตายยังไง เขาก็ตบหน้าเตือนตัวเอง ว่ามัวแต่ทะเลาะกันทำไม หันไปดูนั่นสิ นั่นก้าวไกล มัวแต่ทะเลาะกันอยู่นี่แหละ ดูสิก้าวไกลมันพร้อมจะเลือกตั้งอยู่ตลอดเวลา ทะเลาะกันอย่างนี้ เดี๋ยวก็เจ๊งหรอก เดี๋ยวก้าวไกลก็ฆ่าไปแดกอะไรประมาณนี้ฮะ <laughs> เพื่อนๆว่าครั้งต่อไปก้าวไกลแลนด์สไลด์ไหมเพื่อนๆ ผมก็คิดเหมือนอาจารย์ปิยบุตรแหละฮะ อาจารย์ปิยบุตรก็คิดได้เนาะหันไปดูนั่นสินั่นก้าวไกล <laughs> ผมว่าแรงมากเลยฮะชั่วโมงนี้ ดูอย่างท่านพิธาดิ ไปยังไม่ได้เข้าไปทำงานในสภาเนาะเขาสต็อปไว้อยู่ เดินสายทำงานมีประชาชนมาคอยต้อนรับประหนึ่งกับเป็นนายกรัฐมนตรีไปที่นู่นไปที่นี่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้คนมาเต็มรุมถ่ายรูปรุมขอลายเซ็นประหนึ่งกับดาราเกาหลี ผมเห็นแล้วอนาคตโชติช่วงชัชวาลแน่นอนศรีวิไลแน่นอนประเทศไทยครั้งต่อไป ตอนนี้เราก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนกันไปก่อนก็คอยประคับประคองก็คอยให้กำลังใจรัฐบาลที่กำลังทำงานน่ะให้มันดีก็อย่าให้มันเสียหายไปมากกว่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะได้เปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกันใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไม่ไวเนี้ยผมได้ยินข่าวมาว่าท่านพิธาก็จะได้ไปร่วมงาน Time 100 Next ที่นิวยอร์กไปร่วม gala dinner แล้วก็ไปบรรยายวิชาการที่ฮาร์วาร์ด MIT ที่ท่านเรียนอยู่ฮะช่วงกลางวันนะฮะก็จะมีคนดังๆหลายๆคน100คนน่ะที่ติดโผมาร่วมงานกับท่านก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะเผื่อครั้งต่อไปท่านได้เป็นนายกท่านก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีไปล่วงหน้าอยู่แล้วก็คือมีต้นทุนแล้วอ่ะต่อไปก็จะทำงานร่วมกันได้ง่ายมากขึ้นเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมนะฮะผมว่าท่านพิธาเขาก็ไม่อยู่นิ่งอ่ะเขาไม่ได้เป็นนายกเขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเขาก็ทำให้ตัวเองมีคอนเน็กกับประเทศนู้นประเทศนี้กับประชาชนช่วยทำงานตัวไหนได้ก็ช่วยประชาชนเหมือนอย่างที่ไปที่สมุทรปราการไปดูขยะไปช่วยแรงงานไปช่วยให้กำลังใจแรงงานก็ไปบอกสสในพื้นที่ที่พรรคก้าวไกลได้เป็นสสก็เข้าไปช่วยแรงงานที่สมุทรปราการที่เขาถูกลอยแพเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเป็นคอนเน็กที่ดีของคุณพิธารอบหน้าผ่านแน่นอนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะครับ